สวัสดีครับ สลากดิจิตัลนะครับผมก็คือถ้าถูก สลากนะครับผมก็คือสามารถรับเงินนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับภายใน สิบสอง ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ รับ เงินรางวัลนะครับผม ก็ในส่วนนี้ก็จะ เมื่อถูกรางวัลนะครับก็คือว่าระบบจะแจ้งเตือนนะครับการถูกรางวัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ตรงนี้ก็จะ เเลือกรับได้สองช่องทางครับซึ่งจะต้องแจ้งในระบบว่าจะเลือกรับ เงินรางวัลผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับภายใน สิบห้า วันครับผมแล้วก็หากไม่แจ้งภายในกำหนดนะครับ ก็จะต้องมาขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลาก ภายในสองปีนะครับผม ก็คือโดยสลากที่จำหน่ายนะครับจะผ่านตัวแพลตฟอร์มนะครับที่ที่ ตรงแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผม หรือ ดิจิตัลนะครับที่ซื้อไว้นะครับก็จะแสดงอยู่ในประวัติ ข้อมูลการซื้อนะครับหนึ่งปีนั่นเองนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ส่วนวิธีการขึ้นเงินรางวัลนะครับผม การขึ้นเงินรางวัลก็หลังจากที่ ถูกสลากนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับการถูกรางวัลผ่าน เข้ามาที่แอปพลิเคชันตัวเป๋าตังนั่นเองนะครับผมก็คือให้เลือกสลาก ที่ถูกรางวัลนะครับผมตรงนี้ก็สามารถเลือกนะครับก็คือสามารถเลือกได้มันก็จะขึ้นว่าจะถูกกี่ใบนะครับหนึ่งใบสองใบนะครับเราก็กด ที่สลากนะครับจะมีให้กดขึ้นรางวัลนั่นเองครับผมเราก็กด นะครับผมก็ส่วนช่องทางการขึ้นเงินรางวัลนะครับก็มีสองวิธีครับผม ก็คือวิธีแรกนะครับก็คือรับเงินอัตโนมัตินะครับผ่านบัญชี krungthai นะครับผม ตรงนี้ก็ ในช่องผมก็จะมีการ ทำคลิปไว้นะครับเกี่ยวกับการรับเงินผ่านบัญชีนะครับมีการเปิดออนไลน์นะครับสามารถเปิดได้โดยตรงเลยนะครับผมไม่ต้องไปธนาคารนะครับแล้วก็ส่วนวิธีที่สองคือรับเงินด้วยตัวเองนะครับที่สำนักงานสลากนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นที่สนามบินน้ำนั่นเองนะครับผม แล้วก็ ส่วน ช่องทางที่หนึ่งนะครับที่ว่าเลือกรับเงินการโอนเงินนะครับเข้าบัญชีธนาคาร krungthai นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ตอนช่วงนี้ก็จะเป็นธนาคารที่เดียวนะครับเป็นธนาคาร krungthai ที่ผูกไว้นะครับในแอปธนาคารธนาคารอื่นยังไม่สามารถจะ ผูกได้นะครับผมนะแต่ว่าอนาคตก็จะสามารถ ผูกบัญชีได้นะครับผมตรงนี้แล้วก็แต่ว่าถ้าคือรับเงินรางวัลนี่นะครับผ่านธนาคารก็จะเสียค่าธรรมเนียมนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ จะมีค่าภาษีอากรอีกสแตมประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้อันนี้คือรับเงินผ่าน แอปพลิเคชันตัว ธนาคาร krungthai นะครับผมแต่ถ้าไม่อยากเสียตรงส่วนค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ วิธีที่สองครับก็คือสามารถขึ้นเงินรางวัลได้ที่ กองสลากโดยตรงนะครับที่สนามบินน้ำนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราก็จะมาเสียค่าตัวอากรแทนนะครับผม ความแตกต่างก็คือว่าการโอนเงินนะครับตรงนี้จะ รับภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับก็คือจะได้ไวนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นวิธีที่สะดวกครับไม่ต้องไปเบียดเสียดแย่งนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ส่วน การรับ หน้างานนะครับตรงนี้ก็ต้องเอ่อทำการจองนะครับผม จองวันนะครับวิธีตัวนี้ก็ จะเข้าไปที่ รับเงินรางวัลนะครับก็จะมี การแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เราก็กดเลือกวิธีการรับเงินด้วยตัวเองที่สำนักงานสลากนะครับผมตรงนี้ก็จะขึ้น แสดงการจองนะครับ จองวันที่นะครับในปฏิทินนะครับผมก็คือ เราก็ต้องเลือกวันที่ที่ทำการขึ้นเงินรางวัลนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่สองนะครับก็คือรับเงินรางวัล ที่สำนักงานสลากโดยตรงนะครับที่สนามบินน้ำนะครับก็คือกำหนดวันเวลาแล้วครับแล้วก็มารับเงินรางวัลนะครับก็คือจะเสียค่าภาษีอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็คือรับที่หน้างานนะครับผม ก็จะเป็นวิธีที่สองครับผมก็ยังไงก็ลองดูครับว่าจะสะดวกแบบไหนนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาแจ้งกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็ ยังไงก็ขอบคุณครับ พี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ